นี่โอ้โหขนมยังเยอะบอกเลยว่าซื้อมาเต็มไปหมดเลย <laughs> ขนมเยอะมากเลยนะเนี่ยเอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Gas Station Simulator part ที่เจ็ดกันแล้วตอนนี้นี่เราทำ Quest Challenge เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ Quest Challenge ที่เราให้ทำแบบโคตรเยอะเยอะมากๆเลยนะการบริการลูกค้าเนี่ยตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้ quest ของเราเนี่ยมีให้อัปเกรดปั๊มน้ำมันของเราเป็นเวลห้านะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันเลยดีกว่าตอนนี้เริ่มมีตังค์เยอะมีตังค์ตั้ง สี่พันสามร้อย แน่กว่าเราจะเสร็จ quest ได้นี่คือแบบได้ตังค์มาเยอะมากเลยนะได้ตังค์มาตั้ง สี่พันสามร้อย บอกเลยว่ารวยครับอันนี้ใช้อัปเกรด หนึ่งพันห้าร้อย นะอัปเกรดไปเลยครับปั๊มเราเวลห้าเรียบร้อยแล้วเวลห้านี่มันเวลตันแล้วนะเวลสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องมาทาสีอีกเนี่ยรู้สึกไม่อยากจะทาสีเกมนี้แล้วเอ้ยนี่ไงมันขยายแล้ว นี่มันขยายตรงนี้ใหญ่ขึ้นเลยนะเนี่ยมันขยายแค่ด้านข้างร้านตรงนี้นะขยายแค่ตรงนี้เท่านั้นแล้วในห้องน้ำล่ะในห้องน้ำขยายหรือเปล่าเนี่ย ห้องน้ำห้องน้ำเท่าเดิมนะก็ขยายมาแค่ตรงนี้เท่านั้นเลยโอเคเดี๋ยวต้องมาทาสีด้วยนะเนี่ยเราไปเติมน้ำมันให้ลูกค้าก่อนดีกว่านี่มาเติมน้ำมันให้เดี๋ยวต้องไปรับโทรศัพท์ลุงด้วยลุงโทรมาแล้วลุงครับผมมาหาแล้วครับลุงโทรมาลุงโทรมา
I must admit,
ว่าไงครับลุงลุงบอกให้เราไปหาเงินมาให้ห้าพันเหรียญนะ
there's no shame in calling you more than family,
แล้วก็มาให้ลุง
a business partner.
เราติดหนี้ ลุงเหรออันนี้คือเงินที่เราติดหนี้ไว้ตั้งแต่
But still,
part แรกเลยใช่ไหมเนี่ยห้าพันเหรียญเลยเหรอลุงตั้งห้าพันเหรียญเลยนะเนี่ย <laughs> หามาจากไหนเนี่ยโคตรเยอะเลยเดี๋ยวเราต้องหาตังค์มาให้ลุงนะเนี่ยลุงต้องการเงินคืนแล้วแต่เราขายของไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ได้ตังค์แล้วมั้งใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวก็ได้ตังค์แหละอันนี้เรามาทาสีก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเราต้องย้าย shelf ขนมด้วยนะเนี่ยต้องย้ายมาติดกำแพงอันนี้เนี่ยมันบังมากเลย <laughs> shelf ขนมนี้บังเลยนะครับตอนทาสีเนี่ยเดี๋ยวต้องย้ายให้หมดเลยนะอันนี้ทาสีให้หมดก่อนอุบังทาสีทีเดียวบังเลย shelf ขนมนี้บังมิดเลยนะครับเอ้าเปื้อนเลยโอ้โหทาสีเปื้อนเลยเนี่ยทาสีโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็เช็ดตรงนี้ด้วยเช็ดก่อนแล้วก็อันนี้มาทาสีต่อ โอเคเรียบร้อยแล้วทาสีเสร็จแล้วตรงนี้มันก็วางของได้เพิ่มนี่ใช่ไหมเราไม่ต้องย้าย shelf ขนมตรงนี้ก็ได้นะเราหา shelf ใหม่มาตั้งตรงนี้ก็ได้เนี่ยเออเรามี shelf ใหม่ด้วยนี่เราอัพร้านมาแล้วต้องมี shelf ใหม่ด้วยนะ shelf ใหม่ดูซิ shelf ใหม่มี teddy bear มีอันนี้ด้วยคืออะไรอะขนมเหรอเป็นเหมือนโดนัทนะแล้วก็มีของเล่นด้วยอะเราซื้อ shelf ใหญ่มาเลยครับนี่ซื้อมาให้หมดเลยอันนี้ด้วยสองร้อยครับแล้วก็อันนี้ shelf ของเล่นเรานี่โอเคเรียบร้อยแล้วสงสัยต้องจัดร้านใหม่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ต้องจัดร้านใหม่แล้วมั้งเนี่ยตอนนี้เราขอเช็ดอันนี้ก่อนเช็ดให้หมดก่อนลูกค้านี่คือแบบทำร้านรกมากเช็ดไปนี่โอเคเช็ดไปให้หมดโอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราต้องย้าย shelf นะเออรู้สึกว่าต้นไม้นี่มันเล็กลงหรือเปล่าต้นไม้พวกนี้มันเล็กลงอ่ะเนี่ยเราจำได้ว่าเมื่อ part ก่อนๆมันต้นเกือบเท่าไอ้พัดลมนี่เลยนะ ใช่ไหม <laughs> มันเล็กลงหรือเปล่าอันนี้ก็เล็กลงเนี่ยโคตรเล็กเลยอ่ะเราเก็บมามันก็ใหญ่เหมือนเดิมใช่ป่ะอ๋อนี่ไงโอเคมันใหญ่เหมือนเดิมแล้วต้องเก็บตังค์ใหม่นะโอเคเก็บตังค์ใหม่ก่อนต้นไม้หด <laughs> ยิ่งอยู่นานยิ่งหดนะเนี่ยต้นไม้พวกนี้นี่วางเข้าไปครับยิ่งอยู่นานยิ่งหดต้นไม้อะไรเนี่ยเอาวางให้หมดก่อน วางคืนไปนี่โอเคใหญ่ขึ้นมาแล้วครับใหญ่ขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วลูกค้ามาเติมน้ำมันเราขอไปเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันให้ครับนี่เติมน้ำมันไปเลยปึ๊บโอเค
You're a lifesaver.
ขอไปดูลูกจ้างนีน่าด้วยนีน่านี่น่าจะทำในโรงรถอยู่นะนีน่าเอ้านีน่าใกล้เหนื่อยแล้วเหรอให้ไปพักก่อนแล้วกันนะพวกนี้ไปพักไปนี่อ่ะไปพักทั้งคู่เลยเดี๋ยวค่อยมาทำงานนะครับนี่โอเคให้ไปพักให้หมดเลยเอ้ยวิ่งได้ด้วยเหรอจอนนายวิ่งได้แล้วเหรอ <laughs> ปกติเห็นเดินอย่างเดียวเลยอะอันนี้คือเขาอัปเดตมาหรือเปล่าอะปกติมันเดินมานะให้วิ่งก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าจะได้เดินมาเร็วๆหน่อยลูกค้าจะได้แบบไม่รอนานนะปล่อยให้ลูกจ้างเราไปพักแล้วเราก็ต้องมาทำงานเองเนี่ยเดี๋ยวต้องมาทำงานหนักคนเดียวเลยครับอันนี้ทิ้งขยะด้วยปุ๊บโอเคเรียบร้อยเราอัปเกรดโรงรถเพิ่มไหมอัปเกรดโรงรถเพิ่มอีกดีกว่านะเนี่ยอันเนี้ยโรงรถเราจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นนี่แปดร้อยห้าสิบซื้อมาเลยครับ อัปเกรดอะไรมา spark เหรอ spark plug นะเป็นเหมือนแบบปลั๊กปลั๊กเอาไว้แบบช็อตอะปลั๊กช็อต <laughs> ใช่หรือเปล่ากูรู้แปลถูกหรือเปล่าอันนี้อัปเกรดได้อีกนะอัพไปเลยก็ได้มั้งอัพไปให้หมดเลยอุ้ยอ๋อมันมีสองโรงเลยเหรอกลายเป็นสองโรงแล้วครับโรงรถเราขอไปดูหน่อยขอแวะไปดูโรงรถหน่อยครับมีลูกค้ามาหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าลูกค้าจะมานี่ไงลูกค้ามาจริงด้วยแล้วก็ตรงนี้มันขยายเพิ่มมานะจะทำให้เราสามารถซ่อมรถได้สองคันอะแล้วก็มีของใหม่ด้วยใช่ไหมอันนี้อะไรอะเดี๋ยวเราต้องไปซื้อของใหม่ด้วยมีตังเก้าร้อยนี่พอหรือเปล่าอะตังผมมีแค่เก้าร้อยเออเราซ่อมรถให้ก่อนดีกว่านะจะได้มีตังไปซื้อของใหม่ซ่อมรถก่อนดีกว่าผมจะมาซ่อมรถให้เรายังไม่มีตังค์ให้ลุงนะตอนนี้ผมเอาตังค์มาอัปเกรดร้านหมดแล้วลุงต้องรอก่อนนะ <laughs> ตังค์หมดแล้วเนี่ยตังค์เหลือเก้าร้อยเองไปเติมน้ำมันแล้วก็ไปคิดเงินต่อด้วย ปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วก็มาคิดเงินต่อคิดเงินสามคนนี้สี่คนห้าคนโอ้โหลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะมากเราคิดเงินก่อนตอนนี้พวกจอนนี่พักเสร็จหรือยังเนี่ยจอนเราต้องการนายแล้วอ่ะเอ้ยนี่จอนพักเสร็จแล้วนะเรียกจอนมาคิดเงินให้เลยแล้วกันนะแล้วก็นีน่านี่จะให้มาเติมน้ำมันแล้วกันนะนีน่าโอเคเรียกมาครับเรียกใช้งาน <laughs> เราไม่อยากทำงานเองนะเราต้องเรียกใช้งานแล้วอันนี้เราเช็ดด้วยเราสามารถใช้พวกจอนเนี่ยมาทำงานเก็บกวาดร้านให้เราก็ได้นะแต่มันเป็นงานง่ายๆไงเราทำเองดีกว่าส่วนจอนเนี่ยให้คิดเงินแล้วก็เอ้าเอ้ยจอนเดินติดเราต้องเอาต้นไม้ออกก่อนนี่โอเค <laughs> จอนเดินวิ่งติดเฉยเลยเราต้องย้ายแล้วเนี่ยมันติดอะต้นไม้ย้ายไปก่อนวางวางไปก่อนนะปึ๊บโอเควางไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาจัดร้านทีหลังนะแล้วก็นีน่านี่นีน่าเติมน้ำมันให้เราครับเดี๋ยวเรามานี่ดีกว่ามาซื้อของนะซื้อของเข้าโรงรถแล้วหน่อยดีกว่าของใหม่เราอันนี้ spark plug นะเราซื้อมาเลยซื้อมาสักแปดอันนะนี่โอเคแล้วก็อันนี้ด้วย coolant อันนี้อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ มันราคาแพงอ่ะเราซื้อมาแค่นิดเดียวพอนะซื้อมาสักหกแล้วกันนะอันนี้โอเคแล้วก็มีของอีกไหมของที่เราต้องการเออมีล้อนะซื้อล้อมาแล้วกันล้อนี่ซื้อหกโอเคเรียบร้อยครับซื้อของมาเลยหกร้อยหกสิบบาทตังค์จะหมดเอาครับ <laughs> ซื้อของนี่คือแบบตังค์จะหมดเอาได้นะอันนี้เราต้องการเติมของไหมเนี่ยของที่เราต้องการเออเรามี shelf นี่ลืมวางเลยเดี๋ยวเราวาง shelf ของเล่นไว้ตรงนี้ดีกว่านี่พวก shelf ของเล่นอันใหม่นี่เราต้องวางเอียงๆนะเนี่ยมันวางตรงไม่ได้ไอ้พวก shelf อะเนี่ยอ่ะโอเค วางอย่างนี้ก็ได้มันต้องวางเอียงนะมันไม่สามารถวางตรงได้เราวางไปแล้วแล้วก็มีอีกครับมีอันนี้ shelf ของเล่นเหมือนกันเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ shelf ของเล่นหรออ๋ออันนี้มันเป็น shelf ตุ๊กตามั้งอันนี้ shelf ของเล่นนะวางเข้าไปตรงนี้อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วเนี่ยมัน shelf มันในนี่นะ shelf มันเอียงอ่ะแต่ก็ต้องต้องจำใจ <laughs> ต้องจำใจวางนะแล้วก็มีอีก shelf หนึ่งเป็น shelf ขนมโดนัทครับวางไว้ตรงนี้ครับนี่ shelf ขนมเราเราซื้อของมาด้วยต้องซื้อของมาด้วยนะซื้อของเข้า shelf เราครับตุ๊กตาทำไมแพงจังเนี่ย ตุ๊กตาโคตรแพงเลยนะเนี่ยอันนี้ตัวสองร้อยเลยอะซื้อมาแล้วกันนะแล้วก็อันนี้ตัวสิบเจ็ดบาทนี่มันราคาต่างกันโคตรแวมพิกนี่คือโคตรแพงเลยแวมไพร์หมูเนี่ยแพงมากสองร้อยกว่าบาทเนี่ยพวกนี้จะเป็นพวกโดนัทแล้วก็มัฟฟินเนี่ยน่ากินมากเลยหน้าตาดูน่ากินนะเนี่ยอันนี้ซื้อมาแล้วก็นี่พวกของเล่นด้วยของเล่นก็แพงใช่เล่นนะเนี่ยอ่ะซื้อมาให้หมดเลยแล้วก็อันนี้ออเดอร์มาเลยครับนี่เรียบร้อยแล้วออเดอร์ของใหม่มาเราไปขนของก่อนของใหม่มาแล้วครับของมาแล้วครับของมาแล้วเป็นพวก car part นะเดี๋ยวเรามาใส่ด้วยเอา car part มาส่งแล้วก็ตอนนี้มีลูกค้าที่ลงซ่อมรถด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเอาของพวกนี้ไปใส่ก่อนเราจะได้มีของใหม่มาซ่อมรถให้ลูกค้าเรามาแล้วครับผมมาแล้วลูกค้าที่สองคันเลยนะเนี่ยมากันสองคันเลยนี่กดปุ่มก่อน คันนี้ต้องการซ่อมอะไรกันบ้างเนี่ยคันนี้ต้องการซ่อมอะไรอ่ะคันนี้เขาไม่ให้ดูนะเนี่ยไม่สอนเฉยเลยอันนี้เราต้องการล้อใช่ไหมเอาล้อมาใส่ซ่อมคันนี้ก่อนแล้วกันนะคันนี้ไม่มีให้ดูด้วยเราต้องการเงินตอนนี้เหลือสองร้อยแล้วเนี่ยตังค์นี่คือแบบหมดตูด <laughs> ตังค์นี่คือหมดไวมากโอเคนี่ซ่อมล้อแล้วก็อันนี้ต้องการซ่อมอะไรเนี่ยอันนี้มันไม่บอกอ่ะ คันนี้ไม่ยอมบอกว่าซ่อมอะไรอันนี้ซ่อมกระจกคันนี้ต้องการซ่อมของใหม่ด้วยนี่ของใหม่ครับต้องเทเข้าไปอันนี้น่าจะเป็นของแบบเกี่ยวกับหม้อน้ำมั้งนี่โอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วอุ้ยได้สามร้อยเก้าสิบห้าเลยนะได้เยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็คันนี้เอานี้มาเติมด้วยอันนี้เติมให้เต็มเลยครับของใหม่ของใหม่อ่านว่าคูแลนหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคูแลนเนี่ยอันนี้โอเคเรียบร้อยแล้วสามร้อยห้าสิบขอบคุณมากครับเราเก็บขยะด้วยขยะรกมากเอาอันนี้ไปโยนทิ้งก่อนนี่โยนเข้าไปเลยครับ เข้าไหมเนี่ยเข้าหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเลยนะอันนี้เดี๋ยวเราโยนระยะไกลเลย นี่โยนข้ามไปเลยครับ ไม่ถึงไม่ถึงตกอยู่แค่ตรงนี้เองเนี่ยอ่ะโยนเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้เราได้ตังค์มาเยอะมากเลยนะได้มาจากการซ่อมรถอะซ่อมรถนี่คือแบบรวยมากเรา add ของด้วยเราซื้อของมาไหมอันนี้เราซื้อมานี่ spark นี่โอเคแปดอันเดี๋ยวเราต้องซื้อกระจกด้วยนะกระจกเราหมดแล้วอะกระจกเหลืออันเดียวเองอะ เดี๋ยวเราไปซื้อกระจกก่อนกระจกอันละเจ็ดสิบบาทกระจกราคาขึ้นนะเนี่ยอันละเจ็ดสิบเนี่ยแต่ซื้อมาแล้วกันนะซื้อมาสักสามแล้วกันซื้อมาน้อยๆพอแล้วก็ล้อด้วยล้อซื้อมาอีกครับหกแล้วก็อันนี้อันนี้ซื้อมาสักหกเหมือนกันซื้อแค่นี้แล้วกันนะนี่เก้าร้อยหกสิบบาทแค่นี้ยังแพงเลยแค่นี้ก็เก้าร้อยหกสิบแล้วอะโคตรแพงเลยเดี๋ยวเราไปขนของด้วยรถโกดังมาแล้วขนตุ๊กตาครับตุ๊กตาที่เราซื้อมาใหม่อันนี้เอามาใส่ครับ ขนของเข้า shelf ครับขนของเข้า shelf ของใหม่เรานี่พวกของเล่นเอามาใส่ก่อน ใส่ให้หมดเลยนี่โอเคเอ้าของเล่นนี้มันต้องใส่เยอะด้วยนะถึงจะเต็มอะมีแค่ยี่สิบห้าอันนี้คือแบบยังไม่ได้ถึงแถวหนึ่งเลยนะโอเคไม่เป็นไรหรอกเราตังค์ไม่ค่อยมีอันนี้ด้วยตุ๊กตาหมูนี่คือถ้าใครซื้อไปนี่คือแบบแพงมาก <laughs> ราคานี่คือ สองสามร้อยเลยนะครับเออมีอันนี้ด้วยมัฟฟินครับมัฟฟินกับโดนัท ใส่เข้าไปเลยโอเคเรียบร้อยครับเต็มเต็มเปี่ยม ก็เก็บขยะด้วยเนี่ยรกมากร้านรกแล้วครับตอนนี้ลูกจ้างแค่สองคนนี่คือคงไม่พอ <laughs> ลูกจ้างนี่คือต้องการมากกว่านี้นะเนี่ยลูกจ้างไม่พอเนี่ยแต่ถ้าเราจ้างเยอะเราก็ไม่ค่อยมีตังค์นะตังค์ก็ไม่ค่อยมีเนี่ยนีน่านี่หายไปไหนแล้วเนี่ย นีน่าหายไปไหนแล้วทำไมไม่เติมน้ำมันให้ลูกค้าเลยเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาซื้อน้ำมันด้วยนะน้ำมันหมดแล้ว ซื้อน้ำมันมาเลยแปดร้อยพอไหมเนี่ยเอาตังค์ไม่พอซื้อแค่สองร้อยแล้วกันนะตังค์ไม่พอโอเคเรียบร้อยแล้วก็มาคิดเงินให้ด้วยครับเฮ้ยนี่ไงมีคนซื้อของเล่นเราแล้วนี่ของเล่นขายออกแล้วนะเฮ้ยนี่หมูตุ๊กตาหมูสุดจะแพงนะตัวหนึ่งนี่ราคาหลายสิบนะครับบอกเลยห้าตัวสองร้อยนี่คือแบบตัวหนึ่งต้องหลายสิบแน่นอนขอบคุณมากครับโอเคเราเก็บร้านด้วยร้านรกแล้วเนี่ยเก็บร้านด้วยแป๊บเดียวนี่คือแบบร้านรกแล้วนะพอร้านยิ่งใหญ่นี่คือแบบรกไวมากเลยนะเราต้องทำความสะอาดให้ดีหน่อยนี่โอเคตรงนี้ด้วยอ่ะเรียบร้อยเก็บขยะด้วยครับตอนนี้รถโกดังก็มาอีกแล้วเนี่ยรถโกดังเราซื้ออะไรไว้อะอ๋อเราซื้อพวก car part ไว้นะเดี๋ยวไปขนของก่อนขนของครับขนของเอามาใส่ปึ๊บโอเคเรียบร้อยปิดประตูครับนี่โอเคเรียบร้อยต้องไปเติมน้ำมันด้วยเนี่ยรถอะไรมาเต็มไปหมดเลยเนี่ยตอนนี้ลูกค้าโคตรเยอะเลย <laughs> เดี๋ยวต้องตามจอนกันนีน่ามาแล้วเราไม่ไหวแล้วเนี่ยลูกค้าเยอะเกินกดตามพนักงานหน่อยนะครับเอ้ากดผิดเดี๋ยวเราต้องคิดตังค์ก่อน <laughs> กดผิดเฉยเลยคิดตังค์ก่อนแล้วกันโอเคคิดตังค์เรียบร้อยแล้วครับจ้างลูกจ้างดีกว่าเราต้องใช้ลูกจ้างให้คุ้มหน่อยจ้างมาเลยครับแล้วก็อันนี้นีน่านีน่านี่เราจ้างมาทำไอ้นี่ไหมจ้างมาทำความสะอาดร้านดีกว่านะนี่โอเคจ้างมามากันให้หมดเลยมาทำงานให้เรานะเดี๋ยวเราไปซ่อมรถก็เติมน้ำมันเองเติมน้ำมันรถให้นี่โอเคเรียบร้อยตอนนี้ต้องการเงินนะเนี่ยเงินเหลือร้อยเดียวแล้วเนี่ยไม่มีเงินคืนลุงครับสักพันเดียวก็ไม่มีตอนนี้บอกเลยว่าคืนลุงไม่ได้นะ <laughs> ลุงครับรอก่อนนะครับผมไม่มีตังค์ให้ห้าพันเนี่ยตอนนี้ตังค์น้อยมากตังค์มีร้อยเดียวเองอันนี้ต้องการซ่อมกระจกนะกระจกมีเหลือหรือเปล่าอ่ะกระจกเราซื้อมาหรือเปล่าอ๋อกระจกเราซื้อมานี่โอเคนี่มีกระจกอยู่มีสี่อันนะเอากระจกใส่แล้วก็ของใหม่ด้วยอันนี้เป็นแบบที่เติมอะไรก็ไม่รู้เติมซะนานเลยนะเนี่ย <laughs> เติมนานมากอันนี้อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วร้อยเจ็ดสิบบาทขอบคุณมากครับรถมาพอดีเลยเนี่ยคันเก่าเสร็จคันใหม่มาพอดีเลยเราจะซ่อมให้หมดเลยอันนี้ต้องการซ่อมล้อแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเสียงเด็กเหรอเมื่อกี้เสียงใครเสียงเดนนิสหรือเปล่าอ่ะเสียงหัวเราะแบบเมื่อกี้นี้เอ้ยนี่ไงได้ยินเสียงแล้วปาใส่เลยนี่ปาใส่เลยเอ้ยทำไรครับทำไรทำไรครับนี่ปาใส่เลย <laughs> โดนแน่เดนนิสจะไปไหนนี่จะไปไหนโยนใส่เอาปลาโยนใส่เลยเนี่ยไอเดนนิสมันหนีไปแล้วมันกลัวเราครับโดนเราปลาปลาใส่ <laughs> เอาปลาเป็นๆปลาใส่เลยเนี่ยเอาไปวางก่อนวางกับเขาทีครับนี่โอเควางไว้เราไปซ่อมรถให้ลูกค้าต่อดีกว่าเออต้องการคนนี้ต้องการซ่อมของใหม่ด้วยอันนี้เป็น spark นะของใหม่ของเราเองซ่อมไงเนี่ยโอเคอย่างนี้นี่เองแล้วก็ไขใช่ไหมอ๋อกดคลิกขวานี่โอเคหมุนอย่างนี้หมุนให้แน่นใช่ไหมหมุนครับหมุนซ่อมก่อนโอ้เสียงโคตรดัง <laughs> เสียงโคตรดังเลยโอเคเรียบร้อยแล้วก็นี้ปิดเข้าไปครับเสร็จยังอ่ะเออแล้วก็ตรงนี้ด้วยตรงนี้ต้องเอาแบตเตอรี่มาใส่เหรอแบตเตอรี่อันใหม่นี่คืออะไรอันนี้ป่ะอ๋อนี่ไงแบตเตอรี่เออลืมไปเลยนะเนี่ยแบตเตอรี่คืออันนี้ไม่ได้ซ่อมแบตเตอรี่นานลืมไปเลยอันนี้เอามาใส่ก่อนแบตเตอรี่มาใส่ครับนี่แล้วก็ติดปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับสองร้อยกว่าบาทขอบคุณมากครับคันนี้มาด้วยเนี่ยอันนี้ต้องการ spark นะ spark อันใหม่ของเราอันนี้เอ้ยหยิบผิดโอเคอันนี้เอา spark มาซ่อมก่อนครับนี่หมุนออกครับหมุนออกไขน็อตออกโอ้เสียงโคตรดัง <laughs> เสียงดังเกินไปแน่ๆบางทีเนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วก็เอานี้ออกมาใส่อันใหม่เข้าไปแทนนี่ใส่เข้าไปครับโอเคแล้วก็นี่แปะเข้าไป เรียบร้อยครับ แล้วก็ต้องการอันนี้ด้วยเป็นแบบ coolant coolant <laughs> หรือเปล่าเนี่ยอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเติมหม้อน้ำให้เต็มครับ นี่โอเคเรียบร้อย อันนี้ต้องการซ่อมแบตเตอรี่ด้วย แล้วก็ล้อหนึ่งข้างนะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ สามร้อยยี่สิบห้า ขอบคุณมากครับ ซ่อมรถนี่รวยสุดแล้วนะ <laughs> เล่นมานี่คือซ่อมรถรวยสุดแล้ว ขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับ นี่รวยเลย ซ่อมรถที่รวยเลย เดี๋ยวเราต้องไปเก็บขยะด้วยเนี่ย ลูกจ้างเราหายไปไหนคนหนึ่งเนี่ย ใช้มาเก็บขยะก็ไม่มาทำนี่หนีงานครับหนีงานคนนี้หนีงาน เราให้มาเก็บขยะก่อนนี่หนีงานเฉยเลย นีน่านี่หนีงานเฉยเลยนะ เราเรียกนีน่ามาแล้วตอนนี้นี่หนีงานไปพักเฉยเลยทำไมอู้งานเนี่ยเดี๋ยวไม่ให้เงินเดือนเลยนะ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันรถด้วย นี่โอเคเรียบร้อยขอบคุณมากครับ ไปซ่อมรถต่อทำไมลูกค้ามาเยอะจังวันนี้ เราไม่ว่างทาสีเลยนะเนี่ยวันนี้ต้องมาซ่อมรถให้ลูกค้าแล้วก็เติมน้ำมันเนี่ยลูกค้าเยอะมาก วันนี้ต้องการซ่อมล้อแล้วก็เติมน้ำมันนะโอเคโอเค เรียบร้อยแล้วครับ ซ่อมรถให้แล้วนี่เก็บขยะด้วยอุ้ยเอามาอีกแล้ว โอ้โหมาไม่พักเลย ลูกค้านี่มาไม่พักเลยนะเนี่ยเพิ่งซ่อมรถเสร็จรถใหม่ก็มาเนี่ย ต้องการซ่อมอะไรครับเดี๋ยวผมซ่อมให้โอ้โหมากันไม่หยุดเลยลูกค้าเยอะร้านนี้คือแบบลูกค้าเยอะมากเอ้าคันนี้ซ่อมอ๋อต้องกดก่อนโอเคลืม ลืมไปว่าต้องกดก่อนนะ ตอนนี้ของเราใกล้หมดแล้วอะทำไมซ่อมรถลูกค้านี่มันใช้ของเปลืองจังเลยเนี่ยคนที่ต้องการซ่อมอะไรอะต้องการทาสีแล้วก็ spark แล้วก็อันนี้ด้วยนะแบตเตอรี่โอเคทาสีก่อนแล้วกันนะฉีดค้างไว้เราไม่ต้องสะบัดเมาส์อันนี้แล้วก็ใช้ spark ด้วย เราโยนไว้ก่อนไหม <laughs> โยนไว้ก่อนนะเอ้ยมันจะหายไหมเนี่ยเอ้ามันหายจริงนะเนี่ย มันหายไปเลยอะโยนทิ้งไปแล้วมันหายไปเลยนะเนี่ยโอ้โหต้องซื้อใหม่เปลืองตังค์มากบอกเลยโยนทิ้งอย่างนี้เปลืองตังค์ครับอันนี้เอามาซ่อมก่อนไขน็อตออกนี่โอเคเอาออกมาครับเอา spark อันใหม่ใส่เข้าไปแทน ปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วก็ปิดด้วยนี่โอเคเรียบร้อยเอานี้ใส่ เรียบร้อยแล้วครับ อย่าบอกรถใหม่มานี่ไงโอ้โหรถใหม่มาอีกแล้ว <laughs> ทำไมมันมากันไม่หยุดเลยเนี่ยโอ้โหลูกค้าลูกค้าจะมารัวๆแบบนี้ไม่ได้นะครับผมไม่ได้พักเลยเนี่ยลูกค้ามารัวมากเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันรถก่อนแล้วก็ตอนนี้พายุทรายมาด้วยนะเนี่ยโอ้ลูกค้า <laughs> ลูกค้าปิวแน่บอกเลยโอ้โหลูกค้า ยืนกันทนทานมากเลยนะเนี่ยคือลูกค้าเราไม่เกรงกลัวพายุทรายเลยนะ <laughs> ยืนแข่งกันมากอันนี้เติมน้ำมันปุ๊บโอเค รีบไปได้แล้วครับเดี๋ยวจะบินไปพร้อมกับพายุทรายเนี่ยเติมน้ำมันด้วยอันนี้พายุทรายมาทำให้ร้านเราเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะคือร้านเราจะรกใช่ไหมถ้าพายุทรายมา ใช่หรือเปล่าอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะแต่รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยรกนะเช็ดด้วยเนี่ยอ่าโอเคเรียบร้อยจอนายต้องไปพักแล้วเนี่ยพูดปุ๊บไปปั๊บเลย <laughs> จอนไปพักแล้วโอเคนีน่าล่ะนีน่าหนีไปแล้วหรือเปล่าอ่ะเนี่ยนีน่ามันชอบวิ่งกลับไปเองนะทำไมนีน่ากลับบ่อยจังอ่ะ นีน่าชอบอู้งานนะคนนี้เนี่ยอู้งานบ่อยมากเลยนีน่าหนีไวมากอันนี้เราต้องการเติมของด้วยนะเนี่ยของหมดแล้วเติมก่อนนี่โอเคตุ๊กตาหมดแล้วเหรออุ้ยตุ๊กตาขายดีมากของเล่นก็ขายดีนะเนี่ยซื้อมาใหม่ก่อนซื้อของใหม่ก่อนนะครับซื้อเหล้ามาด้วยแล้วก็มีบุหรี่ด้วยนะแล้วก็เออแว่นตาด้วยแว่นตาก็หมดนี่ซื้อแว่นตามาด้วยครับตังพอไหมเนี่ยตอนนี้ใช้ห้าร้อยโอเคยังพออยู่นะตังเรามี สองพัน car care car care สักหน่อยนะ อันนี้อ่ะแล้วก็แล้วก็ตุ๊กตาด้วยเออโอเคเรียบร้อยของพอไหมเนี่ยของเต็มโกดังไหม ยังเหลือที่ว่างอยู่นะเราซื้อเพิ่มอีกดีกว่าซื้อหมวกเพิ่มแล้วกัน เอ้ยหมวกมันมีข้างล่างด้วยเหรอเพิ่งรู้ว่ามีหมวกข้างล่างด้วยนะเนี่ยเพิ่งรู้เลยว่ามีข้างล่างให้เลื่อนลงมาไม่เคยดูมาก่อนเลยนะเนี่ยอันนี้ซื้อมาเลยนี่ซื้อมาให้หมดเยอะๆเลยครับอันนี้ด้วยนี่ซื้อมาให้หมดเลยอันนี้ด้วยอะ <laughs> ซื้อทุกอย่างเลยนะเนี่ยโอเคซื้อเท่านี้แล้วกันอันนี้ของพอไหมเนี่ยซื้อมาพันสี่นะอ่ะซื้อมาเลยครับโคตรเปลือง <laughs> โคตรเปลืองตังค์เลยเนี่ยอันนี้มาคิดเงินให้ลูกค้าด้วยลูกค้ามาเยอะตอนนี้เราจะทำงานไม่ทันเอาเนี่ยจอนพักเสร็จหรือยังอะจอนโอ้โหครึ่งรอดเองเหรอจอนพักก็ยังไม่เสร็จเลยเราไปซ่อมรถก่อนดีกว่านะลูกค้ารอนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องจ้างพนักงานเพิ่มนะตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ทันอะทำอะไรไม่ค่อยทันเลยเดี๋ยวจะจ้างลูกจ้างเพิ่มไม่ไหวแล้วครับ <laughs> จ้างลูกจ้างเพิ่มดีกว่านะอันนี้เราซ่อมรถให้เสร็จก่อน โอเคเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณมากครับเราต้องมาซ่อมหลายคันเลยนะเนี่ยเดี๋ยวไปตามจอนก่อนดีกว่านะรู้สึกว่าจอนต้องมาแล้วแหละไม่งั้นลูกค้าจะหนีออกจากร้านหมดเนี่ยตามจอนก็ดีกว่านี่ตามจอนมาตามจอนมาเราต้องจ่ายเงินปะเนี่ยโอเคยังไม่ต้องจ่ายนะเราตามจอนมาคิดเงินด้วยแล้วก็นีน่าเนี่ยนีน่าให้มาเติมน้ำมันแล้วกันนะนี่โอเคนีน่ามาเติมน้ำมันครับนีน่าอุ้ยไอ้พวกทัวร์มาแล้วเดี๋ยวเราไปขนของก่อนพวกทัวร์มาแล้วเดี๋ยวต้องหาของมาเติมนะหาของมาเติมเชลก่อนพวกทัวร์มาแล้วเติมของไปครับโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราต้องไปหาทัวร์ก่อนพวกทัวร์มาเต็มเลย <laughs> พวกทัวร์มาเต็มเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปซ่อมรถก่อนลูกค้ารอนานเฮ้ยคันนี้เป็นอะไรอะรถติดเหรอ เอ้า คันนี้มันติดกันเองเหรอ รถคันนี้มันติดกันนะเนี่ยดันออกอะ <laughs> เอาไม้กวาดดันออกเลยเนี่ยโอเคเรียบร้อยเรามาซ่อมรถก่อนวันนี้ต้องการซ่อมล้อสองล้อเติมน้ำมันแล้วก็สปาเครื่องนะโอเคเอาล้อเดียวไปก่อนนะล้อมีล้อเดียวอ่ะมีล้อเดียวก็ซ่อมให้ล้อเดียวนี่แหละโอเคแล้วก็เออต้องการเติมน้ำมันนะทำงานไม่ทันแล้วเนี่ยลูกค้าโคตรเยอะเลยนะตอนนี้เนี่ยทำงานไม่ทันแล้วครับความ popular เราเยอะหรือเปล่าเนี่ยลูกค้าเลยเยอะมากอ่ะอันนี้โอเคเรียบร้อยครับ เออต้องการสปาอันนี้อะไรอ่ะอ๋อซ่อมล้อใช่ไหมแต่เราซ่อมล้อให้ไม่ได้แล้วนะ <laughs> ล้อหมดแล้วเนี่ยอันนี้มาสปาเครื่องก่อนโอเคเรียบร้อยใส่กลับเข้าไปครับ แล้วก็ซ่อมล้อล้อไม่มีอ่ะ ล้อเรามีหรือเปล่าเราซื้อมาไหมโอเคเราซื้อล้อมานี่น่าโอเคมีล้อโชคดีไปนะครับเนี่ยโชคดีไปที่เรามีล้อให้ซ่อมล้อครับซ่อมล้อนี่โอเคเรียบร้อยทำไมลูกค้ามันเยอะจังเลยเนี่ยเอ้ยทำไมคันนี้ไม่ยอมออกเนี่ยแป๊บหนึ่งดันออกอ่ะดันให้ดันให้ <laughs> อ๋อมันติดอันนี้เหรอ มันติดกองทรายนะเนี่ยมันมีกองทรายอยู่ตรงนี้อ่ะเอารถขนทรายมาขนก่อนรถมันติดกันหมดแล้วเนี่ยทรายมันมาจากพายุทรายแน่เลยนะมันก็เลยทำให้รถติดอ่ะพายุทรายมันทำให้รถติดเอ้าน้ำมันจะหมดปะเนี่ย เอ้ยน้ำมันจะหมดโอเคนี่ไงน้ำมันหมดจริงด้วย <laughs> เราไปเติมน้ำมันให้รถเราด้วยเนี่ย วุ่นมากตอนนี้ตอนนี้คือวุ่นมากๆเลยเอาน้ำมันไปใส่รถเราก่อนนะลูกค้ามันวุ่นวายมากเลยตอนนี้เนี่ยเอาน้ำมันมาเติมก่อนนี่โหลูกค้าติดโทษทีครับพอดีว่าขับรถชนแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งโอเคเรียบร้อยแล้วเราถอยก่อน โอเคนี่ออกได้แล้วเดี๋ยวเราต้องไปตักทรายก่อนนะ โอเคครับผมตักออกให้แล้วนี่เดินทางกันได้แล้วไปดีกว่าไปเททรายทิ้งก่อนเอาทรายมาเททิ้งครับนี่เททรายทิ้งไป แล้วก็ทิ้งรถไว้นี่แหละ <laughs> ทิ้งรถไว้นี่แหละครับโอ้โหลูกค้าเยอะมากตอนนี้ตอนนี้คือแบบปั๊มทำงานไม่ทันแล้วนะเนี่ยลูกค้าครับพอดีว่าทำงานไม่ทันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาเติมน้ำมันก่อนแล้วก็ไปขน supply ด้วยเนี่ยลูกค้าคือแบบเยอะเกินไปแล้วโอเคเรียบร้อยแล้วปิดโกดังครับเฮ้ยงานจะเยอะเกินไปแล้วนะ <laughs> งานเราเยอะเกินไปมากๆเลยตอนนี้เออเรามาซ่อมรถต่อนะ ต้องการล้อโอเคซ่อมรถต่อเดี๋ยวเราส่งนีน่ามาซ่อมรถให้ดีกว่าเราจะได้ประหยัดเวลานะอันนี้ต้องการซ่อมอะไรอีกเนี่ย เออคนนี้ต้องการซ่อมอะไรเนี่ยทำไมไม่บอกเลย ต้องการซ่อมอะไรครับเนี่ยไม่บอกด้วยนะ <laughs> เอ้ยไม่ยอมบอกเราอ่ะอ๋อต้องการเติมอันนี้โอเคต้องการเติมใช่ไหมเดี๋ยวผมเติมให้ครับอันนี้ลูกค้าหนีไปแล้วเนี่ยเอ้ยลูกค้าหนีไปเลยรอนานเกินโอเคเติมอันนี้ก่อนตอนนี้คือทำงานไม่ทันแล้วเนี่ยเดี๋ยวจ้างนีน่ามาก่อนเดี๋ยวให้นีน่ามาทำงานให้เรานะอันนี้ต้องเติมน้ำมันด้วยเติมน้ำมันเครื่องให้ด้วย อันนี้อ่าโอเคเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับตามนีน่ามาก่อนนีน่ามาซ่อมรถให้เรานะจอนนี้เราจ้างมาไม่ได้นะเนี่ยแรงหมดแล้วอะโอเค <laughs> จอนแรงหมดเนี่ยโอ้โหลูกค้าโคตรเยอะเลยเติมน้ำมันให้ด้วยเนี่ย งานจะเยอะเกินไปนะเนี่ยบางทีโอ้โหลูกค้านี่ว่าใหญ่แล้วเนี่ยลูกค้าครับผมทำงานไม่ทันครับลูกค้า ทำงานไม่ทันแล้วเนี่ยลูกค้าว่าใหญ่เลยอันนี้เรามาคิดเงินแทนจอนก่อนโอเคนี่คิดเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหลูกค้าเยอะมากแวะมาเติมน้ำมันด้วยครับโอ้โหลูกค้าเยอะเกินไปแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> ทำงานไม่ไหวแล้วครับนี่โอเคเรียบร้อยลูกค้าใกล้หมดยังอะรู้สึกว่าลูกค้าจะหมดแล้วใช่ไหมในนี้เราก็ให้นีน่าทำไปนะเดี๋ยวเราเก็บขยะด้วยอันนี้เก็บขยะด้วยครับเดี๋ยวเราเติมของ car part ด้วยนะอันนี้เติมเข้าไปครับสิบอัน อันนี้เติมไปแล้วแล้วก็อันนี้อันนี้อีกหกอันครับ spark ด้วย นี่โอเคเติมของให้หมดแล้วก็เครื่องยนต์เครื่องยนต์เติมไปด้วยอ่าโอเคเรียบร้อยแล้ว โอเคเรียบร้อยแล้วครับเติมของให้เรียบร้อยแล้วเราไปทำความสะอาดร้านต่อดีกว่าทำความสะอาดคนเดียวไม่ไหวต้องใช้จอมาทำงานด้วยนะเนี่ย <laughs> ทำไม่ไหวแล้วเนี่ยโอเคนี่ทำความสะอาดก่อน ถูพื้นครับถูพื้นตังเราไม่ค่อยมีเราจะจ้างลูกจ้างก็ลำบากนะเนี่ยตังเรามีพันเดียวนะเนี่ยถ้าเราจ้างลูกจ้างนี่คือแบบตังหมดแน่นอนบอกเลยเราต้องซื้อเทรลเลอร์เพิ่มไงอันนี้ลูกค้ามาต้องเติมน้ำมันให้ด้วยอันนี้เติมก่อน โอเคนี่เดี๋ยวเราตกแต่งร้านเพิ่มดีกว่านะไอ้ร้านข้างหน้าเราอะตกแต่งร้านเพิ่มก่อนตกแต่งร้านเพิ่มครับอันนี้ซื้อได้นะเนี่ยคืออะไรบ้างเนี่ย ซื้อมาเลยครับอ๋อนี่เก้าอี้นะเราซื้อมาเลยครับนี่ครับสวยงามบอกเลยว่าสวยงามขึ้นเยอะโอเคแล้วก็ซื้อทุกด้านครับบอกเลยว่าจะซื้อทุกด้านเลยข้างหลังด้วยครับโอเคนี่เรียบร้อยแล้วซื้อแค่นี้ก็พอแล้วมั้งตังค์ไม่ค่อยมีแล้วอะตังค์จะหมดเอานะตอนนี้เนี่ยโอเคซื้อแค่นี้พอแล้วกันนะตังค์จะหมดแล้วอันนี้เรามาคิดเงินลูกค้าต่อบางทีลูกค้าก็เยอะเกินไปนะครับเนี่ยโอ้โหคิดเงินเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีนะมากันไม่หยุดเลยเนี่ย <laughs> มากันจากไหนครับเนี่ยลูกค้าเยอะเกินไปแล้วเนี่ย อ่ะโอเคเรียบร้อยลูกค้าหมดสักทีโอ้โหเหนื่อยมาก <laughs> ลูกค้าหมดสักทีครับทำไมเล่นเกมนี้แล้วมันรู้สึกเหนื่อยจริงเนี่ยอันนี้เราให้จอนไปพักดีกว่านะส่งจอนไปพักครับนี่จอนไปพักโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดต่อเองเก็บขยะเองครับนี่แล้วก็เช็ดร้านด้วย เช็ดร้านโอเคตรงนี้ไม่มีแล้วนะโอเคร้านสะอาดโอเคเรียบร้อยแล้วก็มาเติมน้ำมันด้วยนะเติมน้ำมันให้รถครับ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยโอ้โหลูกค้าหมดร้านสักทีตอนนี้ เหนื่อย <laughs> บอกเลยว่าเหนื่อยจริงครับเล่นเกมนี้ โอเค คิดว่า part นี้เราพอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะ รู้สึกว่าลูกค้านี่มาไม่หยุดเลยใน part นี้ โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ต่อกัน part หน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย